สวัสดีครับพี่น้องครับพบกันเหมือนเช่นเคยครับในช่องชีวิตง่ายสายลูกทุ่งครับผม วันนี้พามาดูผึ้งในสวนครับพี่น้อง พอดีแม่ยายผมเนี่ยมาทำสวนแล้วแกบอกว่าเห็นผึ้งไว้สองรังครับผมครับ ก็ผึ้งสองรังนี่เป็นผลพวงมาจากที่ผม ย้ายผึ้งมิ้มนะครับผึ้งมิ้มเนาะบ้านผมเรียกผึ้งครับ ย้ายผึ้งมิ้มจากป่านะครับมาไว้ในสวนเนาะนี่ถ้าพี่น้องที่ติดตามผมมาเรื่อยๆจะรู้เนาะว่าผมเคยย้ายผึ้งมิ้มมาแขวนไว้กับต้นขนุนนี่ครับรังอันนี้เป็นรังที่สองเนาะ ส่วนรังแรกนู่นอยู่ทางซ้ายเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงครับ ก็ปรากฏว่า ได้ผลแล้วพี่น้อง ผึ้งมิ้มที่ผมเคยย้ายมาเลี้ยงนี่สงสัยมันจะพาลูกพาหลานมันมาอยู่ครับ นี่ครับแม่ยายผมบอกว่า เห็นรังผึ้งมิ้มกับต้นขนุนครับนั่นพี่น้อง นั่นแหละแต่ก็เป็นผึ้งห้อยโข่งครับรังประมาณนี้เนาะสงสัยเป็นลูกเป็นหลานของรังนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่น้องนะ <laughs> ก็ถือว่าโอ้ยผมดีใจเด้ ผมดีใจครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยสวนผมนะมันไม่เคยมีมิ้มมาอยู่เลยนะครับ ทางที่ก็มีดอกไม้มีอะไรแบบอาหารอุดมสมบูรณ์นะแต่มันไม่มาอยู่ครับ ที่นี่ผมก็เลยไปศึกษาเรื่องผึ้งนะครับว่าไอ้ผึ้งมิ้มเนี่ย มันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยมีคล้ายๆก็มีกลิ่นมีอะไรแบบ จากภาษาผึ้งมันจะเรียกว่าอะไรฟีโรโมนหรือเปล่าก็คือมันจะต้องมีกลิ่นมีอะไรที่แบบเคยมีมิ้มรังอื่นมาอยู่อะไรเงี้ยหรือ รังลูกหลานมันนั่นแหละเคยมาอยู่เงี้ย มันถึงจะมาอยู่อะครับนี่ก็จริงๆนะพี่น้องเด้อ พอมีไอ้เจ้าเนี่ยรังล่างรังเนี่ย ปึ๊บ ไม่นานครับประมาณสัก2 เดือนได้นะครับผมหลังจากรังนี้รังไปนะประมาณสัก2 เดือนครับ เจ้านี้มาอยู่ครับผมครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นลูกหลานของรังนั้นจริงไหมนะแต่อาจจะเป็นรังอื่นเลยก็ได้แต่บางทีมันได้กลิ่นกันครับ นี่ครับหัวน้ำสวยอยู่เด้พี่น้องแต่ไม่ตีแล้วครับ เอาไว้ให้มันเป็นกลิ่นต่อไปครับผม เพราะว่าจุดประสงค์ของผมนี่ก็คือว่าอยากมีมิ้มมีผึ้งเนี่ยมาไว้ผสมเกสร ผลไม้ดอกไม้ในสวนผมครับผม นี่ร่องรอยของรังที่3เด้อพี่น้องถ้าพี่น้องยังไม่ได้ดูคลิปมูนี้เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้เด้อ เนี่ยผมไปย้ายผึ้งมิ้มจากป่ามาแขวนไว้ครับก็อยู่ทุกรังนะอันนี้เป็นรังที่3ครับผมย้ายมา3รังเนาะ แต่มันล่างไปหมดแล้วครับ ที่นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนู่นอยู่มุมสวนฝั่งนู้นครับผม อันนั้นเถียงว่ารังใหญ่กว่านี้ครับผมอยู่กอมะม่วงหน่อยๆเดี๋ยวพาไปดูครับ เดินไปสักครู่ครับผม ระหว่างพาเดินไปก็เดี๋ยวจะพาชมสวนไป นิดนึงครับพี่น้องอยากอวดสวน ช่วงนี้เสาวรสกำลังงามเลยครับนี่ ติดหน่วยเต็มนะครับ ช่วงนี้นะ พอดีแฟนผมก็ชอบกินเสาวรสครับผมก็เลยปลูกไว้หลายต้นคันปลูกไว้ประมาณ 5-6 ต้นครับ ช่วงนี้กำลังติดผลครับนี่ก็สุกเลยนี่เดี๋ยวก็ร่วงแล้วนี่ รอให้ร่วงครับค่อยกินครับ ถึงจะอร่อยครับผม นี่พี่น้องเสาวรส ในสวนผมก็มีหลายอย่างครับช่วงนี้ก็มีน้อยนาด้วยนะครับ น้อยนานี่ก็ โอ้อันนี้น้อยนาแปลงครับติดหน่วยยังดกครับผม มีอยู่ 3-4 ต้นครับน้อยนาแปลงน้อยนาหนังก็มีครับ น้อยนาสีทองก็มีพี่น้องเดี๋ยวพาไปดู น้อยนาเพชรปากช่องก็มีครับพันเพชรปากช่องลูกใหญ่ๆที่เขาขายกันอยู่ริมถนนแถวอำเภอปากช่องนะพี่น้อง ก็มีนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่อันนี้เป็นพันธุ์สีม่วงครับผม ลูกสวยเลยครับหวานหอมเลยแนวนี้ จะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าพันธุ์สี เขียวนะครับ เนี่ยพันธุ์สีม่วงอะ ยังไม่สุกนะครับแต่ลูกมันจะพอเริ่มแก่ก็เริ่มม่วงครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูผึ้งครับ มากอกน้ำกระดูกดูพี่น้องเอ้ยนี่กินไม่หวานไม่ไหวเลย สมเขียวหวานก็มีครับ ติดผลตลอดปีเลยครับผมแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ช่วงหน้าแล้งนี่จะดกดีครับผมครับนี่ แต่ขนาดไม่ดกก็ยังเต็มต้นดูดีๆเลยพี่น้องนี่ เต็มไปไม่ใช่มะนาวนะครับนี่สมเขียวหวานครับผมเนี่ย เต็มไปครับผมกำลังกระดึบชดเชยกันมาเรื่อยครับตลอดปีเลย นี่แหละรังแรกของเราพี่น้องหมายถึงว่ารังที่เคยย้ายมาไว้ นี่ก็ล้างไปแล้วครับผม เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นเด้อชัดๆถ้าพี่น้องที่ติดตามผมมาตลอดจะรู้เลยว่ารังนี่เป็นรังแรกครับผมแต่ใครยังไม่ได้ดูดูผมแนบลิงก์ไว้ให้ครับ ตามมาดูด้านนี้ครับชัดๆเนาะ นี่ก็เป็นรังแรกที่ผมย้ายมาเลี้ยงเนาะพี่น้อง ตอนผมย้ายมาเนี่ยมันรังแค่นี้นะครับที่นี่มันก็มาอยู่มันก็ขยายขยายรังขยายหัวน้ำครับจนสุดท้ายมันก็ร้างไปเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาของผึ้งมิ้มครับมันก็ต้องร้างเพราะว่ารังมันหมดอายุเนาะ นี่แหละรังแรกที่ผมย้ายมาเลี้ยงครับผม ที่นี่ รังใหม่ครับมันมาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดู มันก็อยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะพี่น้อง อาจจะเป็นลูกหลานของมันจริงๆก็ได้นะเนี่ย นู่นอยู่ตรงนู้นพี่น้องเลย เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนู่นดีกว่า นะครับเดี๋ยวเดินอ้อมแป๊บนึง มันมาอยู่ใกล้ๆที่เดิมของมันเลยดิ อาจจะเป็นลูกหลานของรังต้นลำไยก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นรังอื่นผมก็ไม่รู้แหละนะ แต่มัน เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจครับ มันได้กินกันมันมาอยู่เฉยพี่น้องเดี๋ยวขอเบาเสียงนิดนึงนะครับ มันอาจจะดุครับ ผมค่อนข้างเข้ามาใกล้ครับ นี่ครับพี่น้อง กำลังสร้างรังกันครับอู้มีหัวน้ำแล้ว มีรังแล้วมีหัวน้ำแล้วครับผม ก็ไม่ใหญ่เท่าไรครับก็ประมาณสักสามนี้นะครับ แต่หัวน้ำน้อยๆครับพาดูด้านบนครับ ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ครับพี่น้อง มันยุ่มยำยุ่มยำเนี่ยบางทีแตกออกมาหึ่มต่อยเลยนะครับ ก็อยู่กับมะม่วงครับน้อยๆ ส่วนนั้นกอลำไยครับ ใกล้ๆกันเห็นไหมพี่น้อง ผมว่ามัน ได้ผลนะมันได้ผลก็คือว่า ท่านใดทำสวนเกษตรสวนอะไรเนี่ยอยากจะมีผึ้งมีมิ้มมา ไว้ผสมเกสรต้นไม้ให้นี่ก็ ผมว่าลองย้ายมาเลี้ยงแบบผมเนี่ยก็คือไปตัดคอนจากธรรมชาติมาน่ะแล้วก็มา มัดไว้ครับผม เนี่ยส้มโอนะครับส้มโอ อายุ3 ปีครับผมก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับต้น ยังใช้เป็นกิ่งตอนครับติดหน่วยละ ฝรั่งครับมีหมดครับผม ดูผึ้งเสร็จแล้วก็มาดู ต้นไม้นิดนึงครับอยากอวดอยากอวด <laughs> ผมชอบทำสวนผลไม้ครับ เป็นสวนเล็กๆครับอันนี้เป็นขนาด2 งานครับ แต่ปลูกไว้อย่างละต้น2 ต้นครับผมที่ชอบกิน นี่นาสีทองพี่น้อง ติดเกินไว้แต่แรก คือมันไม่ได้ขาดน้ำหรือว่ามันจะตายอะไรนะครับใบมันสีแบบนี้เองนะครับ นี่คืออุดมสมบูรณ์สุดๆแล้วนะครับก็เป็นสีแบบนี้ที่จริงถ้ามันแรงมากๆมันจะเหลืองกว่านี้อีกนะครับ ผลมันก็สีทองครับพี่น้องไหนหาดูผลไหนดีเนาะที่มัน เอาหน่วยใหญ่ๆดีกว่า <laughs> นี่ ผลมันก็จะสีทองๆเลยพี่น้อง เนื้อมันจะออกสีขาวครับเป็นเนื้อในหนังครับผม เสียดายไม่มีลูกซุกให้พี่น้องดูเนาะ ก็หลายลูกอยู่ผมมีอยู่2 ต้นครับต้นหนึ่งอยู่ด้านนู้นด้านในครับผม เนี่ยพี่น้อง นี่นาสีทองครับ นี่มะขามเทศครับเพิ่งลงครับผม นึกหิวมะขามเทศก็เลยมาปลูกไว้ครับผม อันนี้เป็นพันธุ์เพชรปากช่องครับผมมีอยู่2 ต้น1 2มีลูกครับปีนี้ลูกออกดกเลยครับผมถือว่าเป็น ปีแรกนะครับที่เพิ่งเป็นนะครับปลูกมารู้สึกจะจำไม่ได้2 ปีได้มั้งนะครับเพิ่งเป็นลูกครับ ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไรเพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแลไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง ปลูกแบบ ตามมีตามเกิดเลยนะครับ นี่ลูกนี้คือขั้นนะครับ แต่ก็เป็นหลายลูกนะครับ นี่ก็ใช่หมดครับผมนี่ ใช่หมดครับนี่ นู่นนี่ ใช่หมดครับเห็ดปักช่องครับผม แต่ลูกนี้ไก่ได้กินแล้วแหละพี่น้อง อีกหน่อยเดี๋ยวต้องมาเก็บไปบ่มครับไม่งั้นนกปลอดสวนนะกินหมดครับผมนกกอดนะ เอาหุดไปเลยดีกว่า พามาดู ด้านนี้ต่อครับ ส่วนด้านนี้เป็นน้อยนาหนังธรรมดาครับผมก็โดกดีครับผมครับ เอาละพี่น้องนี่ก็กล้วยหอม ก็มีไว้บ้างนิดๆหน่อยๆครับผม นี่ก็ขนุนช่วงนี้ไม่เป็นเลยครับแต่ช่วงหน้าแรงติดหน่วยดีหอมหวานอร่อยครับฝรั่งดกครับผม ตะลิงปิงครับ ด้านนู้นเป็นเงาะครับผม แต่ยังไม่ติดลูกครับแล้วก็มีสมสาด้วยนะครับ แล้วก็ขนุนนี่ผมปลูกไป3ต้นเพราะว่าชอบกินขนุนกับ4ต้นด้วยซ้ำนะครับ นี่กำลังติดหน่วยครับขนุนต้นนี้ติดหน่วยดีครับผม นี่ครับโอ้กินตลอดครับมีติดหน่วยให้กินตลอดครับผม ชมพู่ก็มีครับ เขาเรียกอะไรมะไฟก็มี ละมุดกำลังปลูกครับผม นะครับแต่ว่ารถนี่แหละปีนี้ปลูกเยอะหน่อย เพราะว่าแฟนชอบกินครับ เขาหมักหลาย เอาละพี่น้องก็ที่จริงก็วันนี้ ที่ประสงค์หลักเลยก็คือพามาดูมิ้มเนาะหรือผึ้งอ่ะ โดยทฤษฎีที่ผมว่าย้ายผึ้งมิ้มมาเลี้ยงใน สวนแล้วก็เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวมันจะกลับมาอยู่เองมันก็จริงๆครับมันกลับมาอยู่จริงๆนะครับผม ไม่รู้ว่ามันกลับมาหรือว่ามันชวนรังอื่นมาหรือว่ารังอื่นมาได้กลิ่นรังเก่าผมก็ไม่รู้นะ แต่มันมาอยู่แล้วครับถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ พาชมผึ้งมิ้มนะครับผมครับผมดีใจหลายผมก็ไม่ตีมันนะครับเอาไว้มันนี่แหละนี่เห็นไหม ผสมเกสรพวกดอกบวบดอกอะไรเงี้ยพี่น้องเนาะเนี่ย นะครับ พืชผลในสวนเราจะได้ติดดีๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ